สบายดีพ่อแม่พี่น้องไปทุกคนทุกคนสมองสบอน ที่ติดตามรับชมช่องสาวบัวไล วันนี้มาหาหน่อไม้อีกแล้วพี่น้อง หาหน่อไม้ได้ถึงโกกพี่น้อง หาหน่อไม้หล่อห่วย มากับเอื่อย มากับแม่มี่สองคนพี่น้อง แต่ตอนนี้มาเห็นอัน เขาจะสอนกุ้ง โอ้ย หัวหัวเขาเจ้ากับพี่น้อง น้ำน้ำพี่น้องน้ำ น้ำก็เลย ป้าเขาจะเสือ มาแต่เช้าพูดนี่นะ
ใช้หน่อไม้
โอ้ย หากะมา ได้ซอกสำแหน่ง
เลาะไปหาใคร
ไปหากะลงมานี่แหละ
เลาะ เลาะไปหาใคร
รอมาแค่นี้แหละ เห็นดิ
เออ เขียนไปนี่
เดี๋ยวทรายก็เอาบ่
โอ๊ยเขียนแต่มันไก่
เออขีดแจงมาให้ไก่
มันไก่
อืมอ้าเธอได้บักลายเติบ
ลายละบ่
อืม
มันจะลายแต่
อืม
อืม
กุ้งแล้วนะพี่น้องเอ้ย
มันก็เก็บ
อืมหมูหอยก็มีบ่
พ่อจะใส่ในถุงเหรอ
อืม
พ่อจะไปใส่ถุงหนูดิ
อืม
เออหรืออีดอกกุ้งเป็น เจ้าลงล่างได้หนัง โอ้ย
ปาด
นี่บ่มี
เอออันนี้บ่มีบ่ ขนาดบ่มีก็ยังได้บักหลายเติบ แถมหลุมนะสักคือบ่เห็นไปสอนเบิ่ง
ฮะ
แถมหลุม
ไปไหน
แม่หลุมบางหลุมนี่เด้น้ำทันได้บกบ่
แล้วยังว่ายังบ่เห็นจะเถื่อ
อืม
หักมาหวยเบิดปีหักมาเถื่อเดียวเนี่ย
บ่
น้ำแห้งเบิด
เออนั่น
ไปสู่มาได้ปีนึง
อืม
เจ้ายังมาลงเลยเลยลงหวย เพราะว่ามันแห้งหมดเลยสแกวทางเทิงกัน
อืม
ทางเทิงก็แห้งหมดเลย ไอ้ที่ไอ้กู
กุ้งก็ ตัวบ่ใหญ่เท่าไหร่เนาะ
กูเงาะ
อืม
เก็บบ่
ก็พอดีแซ่บได้ค่ะวะ กุ้งน้อยนะ
ใช่ละแม่เหาะใช่ละ
ฮะ
แม่ต้องเหาะ
บ่แม่นแม่คอยเอื้อยคอยอันนั้นนะ
ว่า
แม่คอยก็สักพันน่ะเด้
เออลูกสองพันบ่ นางไอ้นางนางนาง เสือ เออก็ได้ว่า
แล้วว่าเอื้อยคอยเป็นแม่พี่น้อง
ว้าย บ่เห็นกันแนะนำเลย
เห็นแม่มีเพราะว่าเอื้อนแม่บ่แม่บ่เพราะว่า
อืมเอาผัวบ้านได้สินะเหรอ
ฮะบ้านนวะ
ไปกินอาบัตนาการบ่
อืม
เป็นได้ลูกบ่เด้
สาวหน่อยก็มา ลูกภาษานี่ลูกลูก ร้านเจ้าบ่นี่นะ
ใช่
นี่แหละนี่
ตัดจูม
เออ
ลูก พอน็อต
เออ
ลูกอีน็อตลูกจูมได้ไง
อยู่พูนอยู่อันมองแถวบุงนะบ่มีไฟสอนนะ
ทั้งใด
ทั้งมองอันบุงเฮานะไม่ได้มีคนสอนนะ ลุ่มอันอันนี้พายพายน้ำรถนะ
บกแล้วนะ
โอ้ยมันบกละใด <laughs> มันอยากบกละใดอยู่พุ่นนะ มันมันบ่มีคนไปสอนเด้ เพิ่นหาพี่จะหาเขียด
ใส่ตุ่มใส่
เพิ่นหาเขียดนั่น มีคนใส่ตุ้มบ่
อืม
ป้าดตัวนี้ก็ได้หลายก็ไม่เฒ่าอะนะ
ตัวมึงไงมึงไงอีนางหัวคือกุ้งตัวมึงไงมึงไงเนาะ
อืม เปิดไปยัง
กุ้งตัวมึงไงมึงไง
ป้าด ได้หลายได้กระม่วนได้ขนาดตัวใหญ่ขนาด
ก็ตัวใหญ่นะพ่อสอน
เนาะ
เพิ่งไปมันก็เมื่อยเห็นไหม
หักแซ่บได้ค่ะวะกุ้งหวย
มันแข็งกุ้งหวยมัน
อืม
คือกุ้งพายกุ้งพายนั่น
เอเละเอเละอยู่เนาะ
หอดข้าวหอดขี้ต้ม
แม่นช่วงนี้นะข้าวกี่ต้มเมื่อ เอาสะอันผู้นี้นั่น
เท่านั้น
สอนผู้เดียวบ่อันนี้นะ อาจารย์ เนี่ยพี่เนาะ
เป็นลิงลิง
อืมเต้นดงเด้งดงเด้งอยู่ แซ่บได้แน่นี่ สาวหน่อย สาวหน่อยเพิ่นก็มาสอดกุ้ง นี่พี่น้อง ได้บ่ลอย
ป๊อบมาไปดูทางเขาถาม
อ้าได้บักหลายเติบ ได้บักหลายเติบพี่น้อง
ปวดเอาโลนะป้าแก้ว ปวดเอาเพียงนั้นเนาะ เลิก
ได้บักหลายเติบพี่น้องเอ้ย ห้องนางอัน บักหลาย มาสองคนนี้ อยู่เฮือนเดียวกันบ่ อยู่คนละเฮือนบ่สองสองคนนี่ บ่เป็นไอ้น้องกันบ่ ฮะ แม่น เออเออไอ้ตัวบนน่ะ อืมอันเขียดเขียดหน้านั่นอันนั้นไหม นี่นะนี่เห็นแต่หัวนั่นนั่นนั่นเขียดเนี่ยตัวนี้เห็นแต่หัว นี่นะ นั่นนั่นเห็นแต่หัวแต่ตาเขียด เอาไปให้ไม่เถา
ละลาย
เปลี่ยนกันบ่
คน
เอื้อย อันนี้ผัดน้องคุณนี่นะน้อง อันนี้นะเอื้อย ผัดตัวน้อยก็น้อง อืม
เข้าเลย เจ็บได้ทั้งเป็นโตนป่ายเลย
อืมเขาฮะ
อืม
อัน
เจ้ายังไปทันหอดร้อยโล
ไม่ใช่คอยก็เก็บไปให้อันจะนู่นสิบกว่าโล
อืม
แล้วก็มาเก็บว่าหนึ่งก็ได้จะทงสองทงไป
จะให้เองว่า
บ่แล้วเอามานี่เนี่ย
เออ
ของได้กดเก็บมาเลยของเนี่ยโทรไป แปดโมงครึ่งนะเพราะว่าโทรไปซื้อเก็บหมกพริกเด้อ เอ้าเก็บหมกพริกเขาก็สิเก็บเขาก็ยังไม่ใส่บาตรอยู่เพื่อเขาออกมา อันต้นเพชรมึงเอามาเขาว่าอ้าว
อืม
เนาะเก็บชั่วโมงชกชั่วโมงหนึ่ง
ยังชุกลายบ่
ก็บ่ชุกไรนะเขาเก็บบ่แล้วครับ
อืมเขาสั่งเก็บไปได้ในบ้านมันอุ๊ย
เขียด
ตาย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 
เก็บอีกบ่
ในบ้านนี่เขาเก็บอืม
อืม
เขาเก็บพระเจ้าเมื่อนะจุ
อืม
เอ้าเขาไปทำพระอัน
เราเขียดบ่
เอาไหมเท้า วีไปดีถือหัวเลย
ยังอ่ะ
โหนอยู่ข้างคุณ
นั่นแหละนั่นแหละแข่งมึงนั่นแหละ
เห็นจะประจักขนาดจะวิ่งแล่นลงมาแต่ฝั่งหัว
เอีย
มันหาสวิงบ่เห็นมากันโฮมเลยเท้า
สวิงลงมาทางฝั่งหัวเอง
สวิงนั่นแหละลงมาแต่ผูกว่าหอดน้ำผูก ก็หาบ่เห็นลงมาเลยเนาะ ลงน้ำเองในสวิงนี่ก็ได้
สวิงผ่ากว่าคน
มันเผา
สวิงลงน้ำ
ใจ
เขา
มันฮ้อน
ลงมามันหาบ่เห็นบัดนี้
มันบ่
เด้อ
มันฮ้อนมันเผาอยากลงก่อน
ลงมาก่อน
อาสวิงบ่เอง
สวิงเว้ยมันแล้วว่าผูกลองอยู่น้ำ โว้ยว่ะจะมี
แต่อยากหัวเนาะ
โอ้ฟันละจนมือ
พอได้ก็เก็บมาฮอดอันเก็บตอนเก้าโมงไปแล้วก็เก็บแล้วก็ฮอดสิบโมงแล้วเอามาไม่ใช่แล้วยัง
อืม
กุ้งหวยแสบกว่ากุ้งพายพี่น้องช่วงนี้กุ้งพายนะอยากข้าวแบบว่าอยากเหม็นขี้ต้ม
ว่าคนเอาว่าเพชรนะมึงเอามา เพชรให้เอามาเอามาแล้วจะบ่ทันเหรอ
กุ้งหวยนะแสบได้พี่น้องเอ้ย สีกรอบ
นี่อยู่ผูเข้ามาเอานะ
อืม
โมงทันละมาสับแก้ว
ๆเมื่อวานนี่ฮะได
เออทำไมเราเก็บอีกได้บ่แจ็คกระทงทงทงนี่แหละ
ป้า
อืม เขาให้เก็บอีกคนนึงแล้วเอามาผิดมันไม่ใช่เก็บผิดแค่ละชุกอ่ะ มันส่งการขั้นชุดละเธอ
อืม อืม
เขาก็เมื่อสร้างนี่จะ โลซ้ำกันโลหกขันซ้ำกันนะ
อืม
เก็บพัน
อืม
นั่นแหละอย่างว่าหกพันน่ะแตกต่างกันหลายเนาะ
เขาเผื่อ ไปส่งปักส่งนะเพราะว่า
เราเอากุ้ง
เขาเอาซาวโลหนึ่งเรา
เบิ่งพี่น้องเราเอากุ้ง
มาส่งเขาไผ่
ตบเอาโลด
เขาเละ เขาเอาซาวโลหนึ่งเราบอก
โอ้
วะ วันนี้นะช่วงสงกรานต์
ไหน บอกมานี่นะพระไผอีกมาเอาสองคนใหม่
ให้ ให้ตะมุมเด้
อืม
ตะมุม
ท่านเขาก็เก็บแล้วตัวมันหมดเลย โอ้ยประจัก
ของหัวจาก
อืม
คันมีเบอร์นั่นเนี่ยว่าโทรบ่เออเก็บเออเขาก็ได้อยู่เขาก็ได้
คอยแล้วว่ะ ที่ได้ขาพูนขาพูอยู่บ่ พอให้เราไปหดมันนะกว่าหุ้ยเราอ่ะหดก็หดไปสู่หดก็ได้คายหดได้ยังสั่น
บาท
นั่นน่ะกุ้งเออมันขึ้นตะพัง
อืมมันคือ
เพราะว่า
อ
จะต้อง
ท่านมาหดก็ได้ก็ปูอะไรที่นั่นได้ค่ะ
ืม กุ้งขึ้นตะพังตบเอา
มันคนละขาแล้ว
หากะมามื้อนี้บ่หากุ้งนี่
เออ
เออ
ก็มามื้อนี้
แต่ก็ได้หลายเติบด้วยเด้
เก่าก็บ่ได้มา
อืมเนี่ยนะนะไปกันยากเนาะ
เอ
ยากโคตรหนานโคตรหนี
ยาก บ่ได้โหดดอกยากลูกมันติ
เอ้ามีลูกน้อยบ่
อืม
เอ้า เดี๋ยวจะค้นเลย
สาม
เอออันนี้นะอันนี้นะแม่ผู้ได้สารนะ แม่นบ่จุน
อันนี้ผู้กกนี่ค่ะ
เออแม่นบ่ช้องนี่ของเจ้านะ
บ่แล้ว อันนี้ของเอื้อยสิ
เออ เออ
ลูกก็มีความนี้แต่ว่านะเป็นสาวน้อยยังบ่ลงเด้อนะมันลง
เรากุ้งตบ
บ่เข้าไปวังเนอะบ่
นะวังตัวนั้นได้นะ
อ้าจะไปใหม่เนาะลอย มีบ่ มันจะเขียด ไปไปตาสีมีปลาทีละ ดึงออกใหม่นะ ปลาจะเขียดถูกเต้นดงอ้าจะเขียด เต้นดงเด้งดงเด้ง ได้บ่ บ่มี
นะ
บ่มีค่ะพี่น้อง เจ้าเบิ่งเขาเจ้าสอนกุ้งแล้ว เขาก็มาเลาะหน่อไม้ต่อพี่น้อง หน่อไม้ก็ได้แห้งแต่แต่พี่น้องเอ้ย ก็แต่สิได้ มาหานี่ประเทศขี้ตกพี่น้อง เขาสิได้เก็บขี้ตกเมื่อดังไฟ ไม่มีเอาถุงยาง เอาอันนี้เมื่อดังไฟ ขี้ตกขี้ย่างพี่น้องดังไฟ โอ้ได้หลายเต๋อได้เนาะ ได้ถุงหนึ่งพี่น้องเอ้ย เนี่ยเนี่ยมองเขือแค่เสือทางผู้ทางหลุม ก้อนใหญ่เติบ อืม ไปแล้วเขาสิเอาขี้ยาง อันนี้อันนี้ขี้ยางก่อนนี่ ขี้ยางเนาะ
เนี่ย
อันนั้นขี้
ตัวน้ำเสร็จอันนั้นก็น้ำมาย่าง
เอามาย่าง อันนี้นั่น ตัวหนึ่งนะเนี่ยก็ขี้ตก ขี้ตกอันนะ
กุ้งฮะ
เฮาเฮาก็สิมาผสมกัน เฮาก็สิดังไฟใส่ละไข่มันให้มันละลายเนาะ ป้านได้ถุงหนึ่งเลย ได้เป็นถุงเลยพี่น้อง ขอออกด้วยยันถึง กด
เอากับพี่น้อง เอาไปถึงแนว
เอามาถึงแนวพี่น้องในถุงหนึ่ง ปาดใหม่เขาเจ้าหนะพี่น้อง โอ้ ไหนลายขนาด ยาง มาฮอนนี่ซาบไลกับสีแดงอำลาพาจากเด้อพี่น้องเด้อ ขอขอบคุณขอบใจผู้ที่เข้ามารับชมคลิปซาบไลแต่ต้นจนจบ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนบ่ทุกผู้ทุกคนอยู่ดีมีแฮง คลิปหน้าพบกันใหม่เนาะพี่น้องสบายดี